เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณไม้ เรื่องที่คุณไม้เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นในตอนที่คุณไม้เพิ่งเริ่มทำงานที่แรกหลังจากเรียนจบใหม่ๆเลยคือเหมือนกับว่าเริ่มงานใหม่ครับแล้วก็โดนรับน้องจากที่ทำงานแต่คนที่รับน้องคุณไม้เนี่ยสิเขาเป็นผี แนะนำตัวนิดนึงนะครับคุณผู้ฟังคุณไม้เนี่ยเป็นนักศึกษาจบใหม่ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยแหละครับคุณไม้เรียนจบการเงินมาและงานที่แรกที่สมัครครับก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Finance บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ถ้าเอ่ยชื่อไปครับก็คงจะได้ยินผ่านหูกันมาบ้างและสำนักงานใหญ่ของบริษัทนี้ครับก็ตั้งอยู่กลางกรุงเทพเลยด้วยในตอนที่คุณไม้เขาเริ่มงานวันแรกครับคุณผู้ฟังทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนปกติหมดเลยและหน้าที่แรกของคุณไม้ในช่วงทดลองงานก็คือทำทุกอย่างตามที่หัวหน้าสั่งในตอนทดลองงานคุณไม้จะได้นั่งหน้าห้องหัวหน้าเพื่อที่หัวหน้าจะได้สอนงานแล้วก็เรียกใช้ได้ง่ายดายในวันที่คุณไม้มาทำงานวันแรกครับคุณไม้เห็นว่าออฟฟิศแห่งนี้เนี่ยมันมีสิ่งผิดปกติอยู่อย่างหนึ่งคือที่มุมในสุดของออฟฟิศมันจะเป็นโต๊ะว่างๆตัวหนึ่งแล้วก็มีเก้าอี้ตัวหนึ่งเทินอยู่ด้านบนแล้วก็เหมือนกับว่าทางออฟฟิศเนี่ยเอาผ้ามาปิดเก้าอี้กับโต๊ะตัวนั้นอีกทีประมาณว่าโต๊ะกับเก้าอี้ชุดนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานแล้วคุณไม้เองในตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเห็นว่ามันแปลกดีทั้งๆที่ออฟฟิศแห่งนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะคับแคบอยู่แล้วและคนทำงานในห้องนั้นก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแต่ด้วยความที่เป็นเด็กใหม่ครับก็เลยไม่ได้คุยกับใครแล้วก็ไม่ได้ถามใคร หลังจากนั้นไม่นานครับคุณไม้เองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณไม้กำลังเล่าให้ฟังหรือเปล่าคือในตอนพักเที่ยงของวันวันหนึ่งครับหลังจากที่คุณไม้ลงไปทานข้าวกลางวันที่ใต้ตึกเรียบร้อยแล้วตอนที่คุณไม้กำลังนั่งที่โต๊ะทำงานเพื่อที่จะเอนหลังนอนรอหมดเวลาพักเที่ยงตอนที่คุณไม้นั่งลงที่เก้าอี้เก้าอี้เจ้ากรรมที่นั่งครับมันดันหักโป๊ะลงทันทีเลยคือเหมือนกับว่าโช้คมันเสียกระทันหันแล้วพอโช้คมันหักเนี่ยเก้าอี้มันก็จะปรับระดับสูงต่ำไม่ได้ด้วยความที่คุณไม้กลัวจะอายเพื่อนร่วมงานครับคุณไม้ก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่เอาเก้าอี้ตัวที่หักเนี่ยไปเปลี่ยนกับเก้าอี้ตัวที่ถูกวางเทินอยู่บนโต๊ะที่มุมในสุดของออฟฟิศเก้าอี้ตัวที่วางเทินอยู่ที่มุมในสุดของออฟฟิศครับมันคือเก้าอี้ตัวเดียวกันกับที่คุณไม้เคยพูดนั่นแหละครับคุณไม้เอามาเปลี่ยนใช้งานชั่วคราวก่อนแล้วก็กะว่าเดี๋ยวหัวหน้ามาเนี่ยจะรายงานให้หัวหน้าทราบอีกทีแต่ในตอนที่คุณไม้ลากเก้าอี้ตัวนั้นมาทำความสะอาดแล้วก็นั่งลงในตอนที่นั่งลงนั่นแหละครับมันเหมือนกับว่าคุณไม้กำลังนั่งทับอยู่บนตักคน มันเหมือนว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่บนเนื้อคนพอนั่งลงไปเนี่ยมันถึงกับสะดุ้งแล้วก็ยกก้นขึ้นมาแล้วก็หันหลังไปดูที่เก้าอี้เลยและพอหันไปดูเนี่ยมันก็คือเก้าอี้ปกติดีๆเนี่ยแหละครับแปลกดีเหมือนกัน ตอนนั้นคุณไมค์เขาคิดว่าตัวเองคิดมากนะครับจนกระทั่งหัวหน้ากลับเข้ามาบนห้องหลังจากทานข้าวเที่ยงพอดีกับจังหวะที่คุณไมค์เอาเอกสารเข้าไปให้หัวหน้าเซ็นพอดีคุณไมค์ก็เลยบอกหัวหน้าเรื่องที่ตัวเองทำเก้าอี้ของออฟฟิศหักแล้วคุณไมค์ก็เอาเก้าอี้สำรองที่มุมในสุดของออฟฟิศมานั่งในตอนที่บอกหัวหน้าไปเนี่ยหัวหน้าถึงกับวางปากกาในมือแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาถามคุณไมค์หัวหน้าถามว่าเก้าอี้ตัวไหนนะคุณไมค์ก็เลยตอบย้ำกลับไปอีกครั้งครับว่าตัวที่อยู่มุมในสุดของออฟฟิศตัวที่ถูกเทิร์นอยู่บนโต๊ะและก็มีผ้าคลุมอยู่พอหัวหน้าได้ยินแบบนั้นหัวหน้าก็พูดด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉยหัวหน้าเขาบอกกับคุณไมค์ครับว่าให้ลากเก้าอี้ตัวนั้นไปไว้ที่เดิมแล้วก็มาเอาเก้าอี้ในห้องหัวหน้าไปนั่งแทนและพอคุณไมค์ได้ยินแบบนั้นคุณไมค์ก็งงๆนะครับงงว่าทำไมกันในเมื่อเก้าอี้ตัวนั้นเนี่ยมันไม่มีใครใช้อยู่แล้วแล้วเก้าอี้ตัวนั้นกับเก้าอี้ในห้องหัวหน้ามันต่างกันยังไงแต่คุณไมค์ก็ไม่ได้แย้งอะไรนะครับลากเก้าอี้ตัวนั้นไปเก็บแล้วก็เอาผ้าคลุมเหมือนเดิมแล้วก็ไปดึงเอาเก้าอี้ในห้องหัวหน้าเนี่ยมานั่งทำงานแทน ในช่วงเย็นก่อนที่คุณไมค์เขาจะกลับบ้านครับคุณไมค์ก็ได้ลุกไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ในส่วนกลางของออฟฟิศและในตอนที่เดินกลับมาครับแล้วก็กำลังเดินเข้ามาที่ออฟฟิศเนี่ยตอนนี้มีคนเปิดเพลงลูกทุ่งเสียงดังลั่นเลยคุณไมค์เองก็งงนะครับว่าใครมันกล้าเปิดเพลงเสียงดังขนาดนี้เพราะว่าคนด้านในเนี่ยเขาก็ทำงานกันอยู่หรืออาจจะเป็นเพราะหัวหน้าไม่อยู่พี่ๆในออฟฟิศเขาก็เลยเปิดเพลงฟังกันแต่มันก็แปลกดีครับในออฟฟิศเนี่ยมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นและก็ไม่น่ามีคนฟังเพลงลูกทุ่งด้วยในตอนที่คุณไมค์เดินเข้าออฟฟิศมาครับพี่ที่ออฟฟิศคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่โต๊ะหน้าสุดเขาก็พูดกับคุณไมค์ว่าไมค์เวลาแกเปิดเพลงเนี่ยให้ใส่หูฟังนะเพราะว่าเพลงที่แกเปิดเนี่ยมันรบกวนคนอื่นแล้วก็รีบไปปิดด้วยเพราะว่าพี่เดินไปปิดแล้วมันปิดไม่ได้พอคุณไมค์ได้ยินแบบนั้นคุณไมค์ก็งงเลยครับเพราะว่าคุณไมค์เองไม่ได้เป็นคนเปิดเพลงและคุณไมค์เองก็ไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งด้วยแต่พอเดินมาถึงหน้าคอมพิวเตอร์ของตัวเองปรากฏว่าเสียงเพลงเนี่ยมันถูกเปิดดังออกมาจากคอมพิวเตอร์ของคุณไมค์จริงๆคุณไมค์ในตอนนั้นคิดว่าต้องมีคนแกล้งตัวเองอย่างแน่นอนแล้วพี่ๆที่เขาปิดเพลงไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าหน้าจอมันล็อกรหัสครับเวลาใช้คอมพิวเตอร์ต้องกรอก password ลงไปเพื่อ login แล้วมันก็เป็นระเบียบของที่นี่ด้วยครับเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับการเงินคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำงานเนี่ยจะของใครของมันแล้วยิ่งไปกว่านั้นครับเพลงลูกทุ่งที่ถูกเปิดเนี่ยมันเป็นเพลงเศร้าแล้วก็เป็นเพลงเศร้าแบบโหยหวนมากๆคือฟังแล้วมันหลอนๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่คุณไมค์เองก็ไม่รู้นะครับว่าเพลงนั้นมันชื่อเพลงว่าอะไร รู้แค่ว่ามันเป็นเพลงช้าแล้วก็เป็นเพลงที่เศร้ามากๆ หลังจากนั้นครับคุณไม้จำได้ดีว่ามันเป็นวันก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องบนออฟฟิศแห่งนี้คือตอนนั้นคุณไม้ทำงานล่วงเวลาครับแต่ก็ไม่ได้ โอ ที นะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยคุณไม้ทำงานไม่เสร็จทั้งออฟฟิศตอนนี้มีเพียงแค่คุณไม้กับพี่ที่ทำงานอีกคนนึงที่นั่งอยู่โต๊ะตัวหน้าสุดของออฟฟิศ ในขณะที่คุณไม้กำลังพิมพ์งานอยู่ในคอมพิวเตอร์ครับมันเหมือนกับว่าคีย์บอร์ดที่คุณไม้ทำงานเนี่ยมันรวนข้อความที่พิมพ์เข้าไปจากคีย์บอร์ดเนี่ยตัวอักษรที่คุณไม้กดมันไม่ใช่ตัวที่คุณไม้ต้องการจะกดยกตัวอย่างครับคือคุณไม้กดกอไก่แต่แป้นพิมพ์มันไปดันกดงองูคุณไม้กดชอช้างแป้นพิมพ์มันดันไปกดรอเรือคือเหมือนกับระบบไฟมันรวนครับแล้วก็ปุ่มกดเนี่ยมันรวนแล้วตอนนั้นคุณไม้คิดว่าคีย์บอร์ดมันน่าจะช็อตหรือไม่ก็มีปัญหาอะไรสักอย่างคุณไม้เองก็เลยแก้ปัญหาโดยการเดินไปหาพี่คนที่นั่งอยู่ที่ออฟฟิศนั่นแหละครับแล้วก็ขอยืมคีย์บอร์ดสำรองของพี่เขามาตัวพี่เขาเองก็ไปเบิกคีย์บอร์ดสำรองจาก store มาให้นะครับแต่ในขณะที่คุณไม้ได้คีย์บอร์ดอันใหม่มาแล้วแล้วก็กำลังเดินกลับไปที่โต๊ะทำงานของตัวเองเนี่ยคุณไม้เห็นที่แป้นพิมพ์ของคีย์บอร์ดอันที่มันเสียอันนั้นเหมือนกับว่ามันมีคนกำลังกดปุ่มคีย์บอร์ดที่โต๊ะทำงานอยู่และก็เห็นต่อหน้าต่อตาเลยด้วยคุณไม้เห็นปุ่มคีย์บอร์ดมันค่อยๆยุบลงแล้วก็เด้งกลับคืนพร้อมกับเสียงปุ่มคีย์บอร์ดที่ถูกกดลงอย่างช้าๆทีละตัวอักษรคุณไม้ค่อยๆก้าวไปที่โต๊ะทำงานอย่างช้าๆและเห็นข้อความบนคีย์บอร์ดที่ถูกพิมพ์เอาไว้ว่า ตาย ในตอนนั้นคุณไม้เองรีบดึงปลั๊กคอมออกครับงานการไม่เสร็จไม่เป็นไรค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้เอาก็ได้แล้วคุณไม้ก็รีบสแกนนิ้วพร้อมกับบอกลาพี่ที่ทำงานอยู่ที่โต๊ะด้านหน้าทันทีในตอนนั้นต้องยอมรับตรงๆครับว่ากลัวมากๆคีย์บอร์ดอะไรมันจะรวนเป็นคำอัปมงคลแบบนั้น คุณไม้ในตอนนั้นรีบลงลิฟต์แล้วก็เดินมาที่ลานจอดรถเพื่อที่จะกลับบ้านในทันทีแต่มันก็เหมือนเวรกรรมของคุณไม้ครับเพราะว่าในตอนที่คุณไม้กำลังสตาร์ทรถหัวหน้าก็โทรมาหาคุณไม้พร้อมกับบอกคุณไม้ว่าให้ช่วยเปิดคอมหัวหน้าแล้วก็เอาไฟล์ยอดบัญชีที่ทำสรุปเสร็จแล้วส่งเข้าอีเมลให้หน่อยคุณไม้ในตอนนั้นถึงกับถอนหายใจเลยครับทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเจอเรื่องน่ากลัวมาอยู่แท้ๆจะขัดหัวหน้าตอนนั้นก็ไม่ได้ครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งมาทำงานได้ไม่นานและก็ยังทำงานไม่ผ่านโปรเลยด้วยคุณไม้เลยตัดสินใจรีบกลับขึ้นไปบนออฟฟิศในทันทีครับในใจก็คิดว่าก็ยังดีหน่อยที่บนออฟฟิศเนี่ยเหลือพี่ที่ทำงานคนหนึ่งกำลังทำงานอยู่ตัวเองในตอนนั้นจะได้มีเพื่อนอยู่ในออฟฟิศ แต่พอกดลิฟต์ไปครับฝันของคุณไม้ก็สลายทันทีเพราะว่าพี่พนักงานคนเดียวที่เหลืออยู่ดันลงลิฟต์สวนออกมาอีกคือพี่เขาเสร็จงานพอดีครับแล้วก็กำลังจะกลับบ้านด้วยคุณไม้ก็เลยตัดสินใจลุยเดี่ยวรีบขึ้นไปที่ออฟฟิศตัวเองแล้วก็สแกนบัตรเปิดประตูพร้อมกับกดเปิดไฟทางเดินในออฟฟิศทันที แต่พอคุณไม้กดสวิตช์เปิดสวิตช์ไฟทางเนี่ยมันดันสับลงเหมือนกับว่ามีคนปิดสวนลงมาและพอคุณไม้เปิดสวิตช์อีกทีมันก็ปิดสวนสับลงมาอีกจนเปิดครั้งที่สามครับไฟมันติดขึ้นแต่ว่าคุณไม้ดันเผลอไปกดปิดเองอีกคือเปิดไปปิดมาอยู่อย่างนี้ครับไฟมันไม่ติดสักทีและพอครั้งสุดท้ายที่คุณไม้ปิดไฟลงสวิตช์มันดันเปิดสวนขึ้นมาและภาพตรงหน้าของคุณไม้ตอนนี้ก็คือเก้าอี้ตัวนั้นตัวที่คุณไม้เคยเอามานั่งแทนเก้าอี้ตัวที่ทำหักตอนนี้เก้าอี้มันถูกตั้งอยู่ที่กลางออฟฟิศ เก้าอี้ตัวนั้นมันค่อยๆหมุนด้านหน้ามาหาคุณไม้พร้อมกับตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งก้มหน้าคอตกและเอียงคอไปทางซ้ายกรอกหางตามองมาทางคุณไม้ คุณไม้ในตอนนั้นรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวคือรู้ได้ทันทีเลยครับว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นเนี่ยคือผีอย่างแน่นอนถึงผู้หญิงคนนั้นจะใส่ชุดคล้ายกับพนักงานออฟฟิศแต่ตัวเธอต้องไม่ใช่คนเพราะว่าที่ศีรษะของเธอมันดูเปียกชุ่มไปด้วยของเหลวสีแดงคุณไม้ตกใจกับภาพที่เห็นมากๆจนตัวเองเนี่ยตะโกนออกมาด้วยความกลัวแล้วก็รีบวิ่งออกจากประตูออฟฟิศในทันที ในตอนที่วิ่งเนี่ยคือไม่สนอะไรแล้วครับวิ่งลงบันไดแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้และในตอนที่หันหลังวิ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณไม้ได้ยินเสียงเก้าอี้มันค่อยๆเลื่อนตามมาคล้ายกับผู้หญิงคนนั้นเขากำลังถัดเก้าอี้ตามคุณไม้มา ในตอนที่คุณไม้ถึงลานจอดรถครับคุณไม้ก็โทรกลับไปหาหัวหน้าทันทีแล้วก็บอกหัวหน้าไปตรงๆว่าตัวเองเนี่ยเปิดคอมให้ไม่ได้เข้าออฟฟิศไปแล้วเจอผีหลอก พอหัวหน้าได้ยินแบบนั้นครับหัวหน้าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกลับมาบอกคุณไม้แค่ว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันแล้วหัวหน้าก็วางสายไปเลยครับปล่อยให้คุณไม้ขับรถกลับบ้านแบบงงๆอยู่คนเดียว ในตอนเช้าอีกวันหนึ่งครับหัวหน้าก็เรียกคุณไม้เข้าพบพร้อมกับให้คุณไม้เล่าเรื่องที่เจอเมื่อวานให้ฟังและยังพูดกำกับกับคุณไม้อีกนะครับว่าอย่าเพิ่งเล่าเรื่องนี้ให้พนักงานคนอื่นฟังเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะคิดมากแล้วก็เกิดอุปทานหมู่จนงานที่จะต้องทำเนี่ยจะเสียหายกันหมด คุณไม้เองก็แอบคิดในใจนะครับว่าไม่อุปทานหรอกเพราะว่าเมื่อวานตัวเองเนี่ยเจอตัวเป็นๆเลย พอหัวหน้าได้ยินแบบนั้นหัวหน้าก็บอกคุณไม้ครับว่าอย่าคิดมากคนอื่นเขาก็เคยเจอกันมาเหมือนกันคือหัวหน้าพูดแบบหน้าตาเฉยเลยนะครับเหมือนว่ามันเป็นเรื่องปกติยังไงอย่างนั้นทั้งๆที่เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติแม้แต่นิดเดียวหัวหน้าบอกกับคุณไม้ครับว่าตัวคุณไม้เองเนี่ยอาจจะเป็นคนมีเซนส์ก็ได้เหมือนมีสัมผัสที่หกอะไรทำนองนั้นถึงได้เห็นผู้หญิงคนนั้นได้เพราะว่าคนอื่นที่มาทำงานที่นี่เนี่ยอย่างมากก็ได้ยินแค่เสียงหรือไม่ก็เห็นแค่เงาอะไรทำนองนั้น ในตอนนั้นคุณไม้เองก็ไม่ค่อยสบอารมณ์กับสิ่งที่หัวหน้าพูดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยอมรับว่าค่อนข้างจะฉุนเลยด้วยซ้ำถามหัวหน้าไปครับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเล่าให้คุณไม้ฟังได้ไหม ซึ่งหัวหน้าเองก็บอกว่าได้ครับมันไม่ใช่เรื่องที่น่าปิดบังอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วพนักงานในออฟฟิศก็ต่างรู้ดีครับแต่ก็ไม่มีใครอยากจะพูดถึงหัวหน้าก็นั่งเล่าให้ฟังหน้าตาเฉยหัวหน้าเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นวิญญาณของพนักงานเก่าที่เคยทำงานที่บริษัทแห่งนี้ก็ได้โดยที่พนักงานคนนี้ครับภายหลังเนี่ยเขาถูกจับได้ว่าเขายักยอกเงินบริษัทในตอนที่ audit ตรวจเจอ audit ก็ทำรายงานส่งเจ้านายในทันทีและทางบริษัทเนี่ยก็ต้องการจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยเพราะว่าจำนวนเงินที่ผู้หญิงคนนี้เขาโกงเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะและตัวเขาเองก็ตกแต่งเอกสารเกี่ยวกับภาษีแล้วก็ทำบริษัทเสียหายมากๆคือผิดหลายกระทงมากๆ ผู้หญิงคนนั้นครับเขาคิดว่าตัวเขาเองไม่รอดคุกแน่ๆก็เลยคิดสั้นกระโดดดิ่งลงมาจากชั้นบนของตึกแล้วก็จากโลกนี้ไปตลอดกาล หลังจากนั้นครับก็เหมือนกับว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาวนเวียนอยู่ที่นี่เพราะว่าหลายคนที่ทำงานที่นี่เขาบอกว่าเขาเคยได้ยินคนมากระซิบอยู่ที่ข้างหูบ้างบางคนก็เห็นเงาคนเดินไปเดินมาด้านหลังออฟฟิศบ้างแต่ตัวหัวหน้าเองที่เล่าให้ฟังเนี่ยตัวเขาไม่เคยเจอแล้วโต๊ะกับเก้าอี้ที่อยู่ที่มุมห้องเนี่ยมันไม่ใช่เก้าอี้สำรองอย่างที่คุณไมค์เข้าใจเพราะว่าโต๊ะกับเก้าอี้ตัวนั้นมันคือโต๊ะทำงานเก่าของผู้หญิงคนนั้น แล้วหลังจากผู้หญิงคนนั้นเขาเสียก็ไม่มีใครกล้านั่งโต๊ะกับเก้าอี้ตัวนั้นอีกเลยแล้วทางออฟฟิศจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้เพราะว่าโต๊ะกับเก้าอี้ชุดนั้นมันเป็นชุดของส่วนกลางคือมันเป็นของตึกที่บริษัทของคุณไม้เช่าอยู่ก็เลยไม่มีใครเอาไปทิ้งแล้วก็กองเอาไว้ที่มุมหลังออฟฟิศนั่นแหละ หลังจากที่คุณไม้รู้เรื่องนี้ครับคุณไม้เองก็ทำงานไม่ค่อยเป็นสุขเท่าไหร่จะกลับบ้านดึกก็ไม่ได้และตัวเองก็กลัวมากๆถ้าอยู่คนเดียวงานที่ทำเนี่ยก็เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างและส่วนใหญ่ที่ทำไม่เสร็จเนี่ยก็คือคุณไม้เองไม่มีคนสอนงานเลยหัวหน้าเองก็สอนแบบส่งๆจนท้ายที่สุดคุณไม้เองก็ไม่ผ่านโปรที่บริษัทแห่งนี้แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ที่บริษัทรับทำบัญชีที่อยู่คนละชั้นแต่ว่าอยู่ในตึกเดียวกันนี่แหละครับ โลกกลมจริงๆหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับเรื่องราวที่คุณไม้เจอเนี่ยก็ค่อยๆจางหายออกไปจากหัวคุณไม้จนคุณไม้ตัดสินใจมาเล่าเรื่องราวนี้ให้กับทางเพจฟังกลายเป็นว่าคุณไม้ต้องมานั่งทบทวนเรื่องราวที่ไม่อยากจะจำอีกครั้งคิดแล้วก็ยังหลอนอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเจออยู่เลย อย่างแรกเลยครับคุณผู้ฟังผมต้องขอบคุณคุณไม้มากๆนะครับที่อุตส่าห์มานั่งจำแล้วก็จดเรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดมาให้ผมถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังในช่องฟังเรื่องราวนี้มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีในชีวิตคุณไม้นะครับแต่เชื่อผมเถอะครับคุณไม้ฟ้าหลังฝนเนี่ยมันสดใสเสมอ คุณผู้ฟังครับต้องบอกว่าเรื่องราวประเภทนี้เนี่ยคือฟังมาบ่อยแล้วเนาะเกี่ยวกับดวงวิญญาณที่เขาแบบปลิดชีวิตตัวเองแน่นอนแหละครับความเชื่อของคนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าหากคนเราทำร้ายตัวเองหรือว่าปลิดชีวิตตัวเองก่อนวัยอันควรหรือว่าก่อนอายุขัยของตัวเองเนี่ยหลังจากที่จากโลกใบนี้ไปแล้ว ดวงวิญญาณของคนคนนั้นครับจำเป็นจะต้องวนเวียนอยู่ที่เดิมและก็ทำกิจกรรมเดิมๆจนกว่าตัวเขาเองจะหมดอายุขัยในโลกใบนั้นนั่นแหละครับเหมือนกับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้นะผมคิดว่านะครับคุณผู้ฟังความคิดเห็นส่วนตัวคือดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะไปไหนไม่ได้เนาะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ทำการปลิดชีวิตตัวเองก่อนวัยอันควรทำให้วิญญาณของเขาจำเป็นต้องวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนั้นสถานที่ที่ตัวเขาเองก็ไม่อยากจดจำและก็เป็นสถานที่ที่ตัวเขาเองต้องรอรับผิดในครั้งที่เขายังมีชีวิตอยู่ ใจหนึ่งผมก็สงสารนะครับคุณผู้ฟังอีกใจหนึ่งก็แหมคือเขาเป็นคนไม่ดีต้องบอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะก่อนหน้าเขาหลงผิดทำเรื่องที่มันไม่ดีเนี่ยก็คือฉ้อโกงเนาะภายหลังเนี่ยรู้ว่าตัวเองไม่รอดแน่ๆก็เลยชิงตัดช่องน้อยแต่พอตัวดิ่งลงมาจากชั้นบนซะงั้น แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องราวของคุณไม้ ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นยังวนเวียนอยู่ที่นั่นถึงเมื่อไหร่คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานรออ่านคอมเมนต์ของคุณอยู่และถ้าหากในชีวิตของคุณครับมีเรื่องราวประสบการณ์หลอนๆเหมือนคุณไม้คุณผู้ฟังเองสามารถทักมาได้ที่แฟนเพจของหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนผมและทีมงานรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่ และสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ